บ่อน้ำพุเหมืองแร่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหลังหยุดหายไปนานกว่า สอง เดือนจากเหตุแผ่นดินไหว เผยน้ำพุที่ปะทุขึ้นมาใหม่ก็พวยพุ่งพุ่งขึ้นสูงกว่าเดิม จากกรณีเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่เมียนมาช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด ส่งผลให้บ่อน้ำพุร้อนหย่อมบ้านเหมืองแร่เขตพื้นที่บ้านศพสาหมู่สี่ตำบลเมือง อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เนื่องจากน้ำร้อนที่เคยประทุพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินได้หยุดหายไปทันทีหลังเกิดแผ่นดินไหว โดยไม่ทราบสาเหตุ ล่าสุดวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบแปด มีรายงานว่าหลังจากได้เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนปรากฏว่า ในช่วงเช้าของวันนี้ บ่อน้ำพุที่หย่อมบ้านเหมืองแร่ ได้ปะทุพุ่งขึ้นมาอีกครั้งอย่างอัศจรรย์ หลังจากได้หยุดหายไปนานกว่า สอง เดือน โดยผู้เข้าไปพบเห็นและถ่ายคลิปคนแรกระบุว่าน้ำพุร้อนเหมืองแร่ปะทุ ขึ้นมาในช่วงเช้าเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันนี้ สิบสอง มิถุนายน อย่างไม่น่าเชื่อทั้งนี้อาจเป็นเพราะในพื้นที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันอย่างต่อเนื่อง และน้ำพุที่ปะทุขึ้นมาใหม่ ก็พุ่งขึ้นสูงกว่าเดิมน้ำพุ มีความใสสะอาดผู้สนใจสามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวชมได้แล้ว สำหรับบ่อน้ำพุดังกล่าวตั้งอยู่หย่อมบ้านเหมืองแร่เขตพื้นที่บ้านศพสา ตำบลเมืองติดกับถนนเส้นทางหลวงสาย หนึ่งสองหกห้า ระหว่าง อำเภอปายไปยังวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่อยู่ห่างจากตัว อำเภอปายประมาณ สิบห้า กิโลเมตร โดยปกติแล้วบ่อน้ำพุเหมืองแร่น้ำจะพุ่งสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร มีอุณหภูมิ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหก สี่ องศาเซลเซียส สามารถต้มไข่สุกได้ภายใน ห้า นาทีมีกลิ่นกำมะถันน้อยกว่าน้ำพุทั่วไป จึงมีคนให้ความสนใจมาเที่ยวชม และเอาไข่มาต้มกินกัน